สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ มาขยายพันธุ์ของต้นนกน้อยนำโชคใบด่างอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่า ตลาดต้องการมากมายเลยนะคะ มีเท่าไหร่ออกไม่ทันนะคะ 2-3 ครั้งที่แล้วที่ขยายพันธุ์ไปก็ออกจำหน่ายเหมาหมดทุกรอบนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 4 แล้วนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมจะมาขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกิ่งพันธุ์ไปขยายกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราจะตัดแค่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ยาวแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตัด ทอนชำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อสังเกตนะคะของนกน้อยนำโชคใบด่างก็คือต้นของเขานี้ก็จะลายนะคะ ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปแรกที่บ้านไร่วังพยอมทำนะคะ จนมาถึงบัดนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ ก็ แล้วแต่คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าจะคิดอย่างไรนะคะ ความจริงก็คือยังเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำนะคะ อันนี้ เป็นความเชื่อของแต่ละคน นี่ค่ะ เราก็จะตัดยาวแบบนี้นะคะ เพื่อเอาไปขยายพันธุ์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ตัดมาหลายรอบแล้วนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ต่อนะคะ เพื่อให้เขาแตกพุ่มได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถที่เราจะตัดขยายพันธุ์ได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นแม่ของเขาบ้านไร่วังพยอมก็มีแค่เพียงต้นเดียวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ต้นใหญ่มากๆแล้วนะคะ ว่าจะย้ายลงกับดินนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำ ก็ขอตัดแบ่งตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน นี่ค่ะ นี่ก็คือนกน้อยนำโชคใบด่าง ที่เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะคะ เป็นการต่อยอดนะคะ ต่อยอด ต่ออาชีพ ต่อลมหายใจ ของคนที่ต้องทำมาหากินนะคะ หลายคน จะบ่นว่า เบื่อเหงา ขาดงาน ขาดเงิน ขาดรายได้ ก็ แนะนำมาหลายครั้งแล้วนะคะ คนทุกคนน่ะถ้าไม่ท้อ สามารถ หางานทำงานหาเงินหาสร้างรายได้ได้ตลอดนะคะ อันนี้เราก็จะตัด ตัดหมดนะคะ และบ้านไร่วังพยอมก็จะให้ดู อีกกิ่งหนึ่งนะคะที่แตกขึ้นมาจากโคนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ใบของเขาสีเหลืองทองเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ อากาศครึ้มๆนะจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะนี่ค่ะ สีของเขาจะเหลืองทองทั้งก้านทั้งใบเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ เพื่อรอความเจริญเติบโตของเขาว่าต่อไปเขาจะเป็นสีอะไรขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็จะตัดเป็นท่อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางเขาก็จะเยอะนะคะ ถ้า เรากลัวเน่าเราก็ล้างได้นะคะแต่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ล้างนะคะ ใช้จิ้มปูนแดงแบบนี้เลยนะคะ จิ้มปูนแดงแล้วก็เดี๋ยวชำเลยนะคะ เพราะว่ามัวรอเวลาไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเวลา กำลังมีค่ากำลังมีราคา ต้องรีบคว้าในเวลานั้นให้ได้นะคะ ถ้าเราคว้าทันเราก็สามารถที่จะ มีกินมีใช้ไม่อดนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ระยะเวลาปักชำก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ ถึงจะออกจำหน่ายได้ มีหลายท่านนะคะเพื่อนของบ้านไร่วังพยอมเองนี่แหละ เขาไปซื้อมาเหมือนกัน มายอดอย่างสวยเลยนะคะ พอดึงดูข้างล่าง ไม่มีรากเลยนะคะ บังเอิญเป็นคนที่ดูแลต้นไม้ไม่ค่อยจะเป็น ก็เรียบร้อยไปนะคะเสียเงินไปเปล่า100 บาทกระถางไม่ใหญ่นะคะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ100 บาทแต่คือปักยอดแล้วคงจะเอามาจำหน่ายเลย คนที่ดูแลไม่เป็นก็เรียบร้อยไปนะคะเสียเงินไปเปล่าฟรีๆไม่ได้อะไรเลยนะคะ แถมมาเครียด เรื่องโดนหลอก ให้ซื้อต้นไม้ที่ยังไม่มีรากมาอีก อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับคนที่จะชำต้นไม้ขาย อย่าเห็นแก่ได้อย่าเห็นแก่ตัวนักนะคะ ให้ คิดใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ถ้าเกิดเราไปโดนแบบนั้นบ้าง เราจะมีความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ได้จากประสบการณ์เพื่อนของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ที่เจอมาก็เลยมาเล่าให้ฟัง ค่ะ จิ้มปูนหมดเลยนะคะ ทุกกิ่งนะคะ ต้องมานะจิ้มหน่อยนะคะ แล้วก็ เอาดินใส่กระถางนะคะ ดินก็เป็นดินธรรมดาที่ผสมไว้สำหรับ ปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก แล้วก็ปักลงไปแบบนี้นะคะ แต่ต้องกดให้แน่นนะคะ ต้นไม้ปักชำพวกจำพวกนี้นะคะ ต้องปักให้แน่น ต้องกดดินให้แน่น เพราะว่าไม่ใช่บอน ถ้าบอนนี้กดแน่นไม่ดีนะคะ ก็ต้องดูประเภทของ ต้นไม้ที่เราจะปักชำด้วย ว่า คือประเภทไหน ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวจะเสียของเปล่า แล้วก็ ปักชำแบบนี้ รอไปอีกประมาณ1 เดือนครึ่งนะคะ และเราจะมาดูรากของเขาว่าเจริญงอกงามดีแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ปักชำนกน้อยนำโชคใบด่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้ทั้งหมด 33 กระถางนะคะ ในวันนี้ ก็ พาเพื่อนๆมา ชมวิธีการปักชำนกน้อยนำโชคใบด่างเพื่อการขยายพันธุ์นะคะ ต่อยอดสร้างรายได้ได้นะคะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ